อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าอ้ออ้ออ้อ ว่าอ้ออ้อเออ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมาพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน